สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับดอกเดซี่นะคะ ถิ่นกำเนิดอยู่เม็กซิโก รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา ดอกเดซี่สันนิษฐานว่ามาจากภาษาของพวกแองโกลแซกซอน ซึ่งมีความหมายว่า day eye ซึ่งตรงกับลักษณะของดอกเดซี่ จะบานเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น และจะหุบเมื่อพระอาทิตย์ลงค่ะ ดอกเดซี่จะมีทั้งสีขาวและสีเหลือง โดยนักพฤกษาวิทยารู้จักพบครั้งแรกที่ตำบลเล็กๆของในประเทศเม็กซิโกค่ะ
ลักษณะทั่วไปของดอกเดซี่ครับ มีอายุสั้น ต้นเป็นพุ่ม สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ช่อดอกเป็นช่อกระจุกแน่นออกที่ปลายยอด เมล็ดมีขนาดเล็ก อายุดอกอยู่ได้ประมาณ หกสิบ วันครับ การขยายพันธุ์ นิยมขยายพันธุ์โดยการปลูกเมล็ด ปลูกได้ตลอดทั้งปีและทั้งโทนร้อนได้ดีมากครับ ปลูกระดับแปลงหรือปลูกลงในกระถางก็ได้ ความหมายของดอกเดซี่นะครับ แสดงถึงความไร้เดียงสา ความบริสุทธิ์ ความอดทน และการซื่อสัตย์ จงรักภักดีต่อความรักครับ